กฎแห่งกรรมเรื่องที่ 98 กรรมเป็นสิ่งลี้ลับ ก่อนเที่ยงวันหนึ่งที่โรงแรมแห่งหนึ่งอยู่ทางถนนราชดำเนิน เที่ยงวันนั้นเราได้พบพร้อมหน้าตามที่นัดหมายไว้ เมื่อเราได้กินอาหารและได้สนทนากันเองเป็นที่สนุกสนาน สิ่งที่ทำให้เราสนุกสนานและสบายใจได้ สิ่งนั้นก็เห็นจะได้แก่การคุยกับเพื่อนฝูงมิตรสหายที่ถูกคอถูกนิสัย รู้จักรสนิยมเข้าใจกันดี รู้เรื่องและพูดเรื่องที่เกิดประโยชน์ ได้รับความรู้เบิกบาน ทั้งผู้พูดผู้เล่าและผู้ฟังแกมขำขัน ทำให้อารมณ์เคร่งเครียดในการงานที่ทำอย่างจำเจได้ผ่อนคลาย เรื่องที่คุยกันมีทั้งสาระและไม่เป็นสาระหลายรส บางครั้งก็มีเรื่องที่ทำให้เศร้าตามปกติเราชอบแต่เรื่องสนุก ทุกครั้งที่เรามาร่วมกินอาหารและคุยกัน ส่วนมากมักจะเพลิดเพลินลืมเวลางานไปชั่วขณะหนึ่ง และมักจะออกจากห้องอาหารเป็นพวกสุดท้าย ที่โต๊ะอาหารนั้น เรามีทั้งผู้ที่เคยร่วมกินอาหารเป็นประจำ และมีบางท่านนานๆจะได้โผล่มาร่วมกินอาหารด้วยสักครั้ง วันนั้นเราได้สนทนากันถึงเรื่องกรรม ความจริงเป็นเรื่องเศร้าที่เกิดขึ้นแล้ว ซึ่งเราควรจะรู้ไว้ จะได้ไม่หลงลืมตัว พิจารณาถึงเรื่องกรรม เพื่อนผู้เคยเป็นนายธนาคารมาแล้วได้กล่าวขึ้นว่า ผมเชื่อว่าเรื่องกรรมเป็นความจริง ผมได้พบมาแล้ว เพราะมันไม่ใช่อื่นไกล ผู้นั้นเป็นเพื่อนที่รักสนิทสนมกับผมมาก เพราะเราเป็นเพื่อนร่วมชั้นกันมา หมอนี่เกลียดแมลงสาบเป็นที่สุดในชีวิต เห็นที่ไหนเป็นไม่ได้ ต้องไล่ตีทำลายจนตายถึงสบายใจ ถ้ามีเวลาก็จะรื้อตามตู้ตามลิ้นชักโต๊ะ พบเป็นค่าดัก คล้ายจะมีความอาฆาตพยาบาทติดในนิสัยสันดาน เป็นศัตรูคู่อริกับพวกแมลงสาบมาแต่อดีตชาติมาก่อน แปลกเหลือเกิน เพื่อนผู้นี้เป็นนักดื่มอย่างคอทองแดง ต่อมาก็ไม่พ้นหลักธรรมชาติคือ เกิดแก่เจ็บตาย ที่สุดก็ได้ป่วยไข้ถึงแก่กรรมลง ในฐานะผู้เป็นเพื่อนที่รักสนิทสนมกันมาก เมื่อรู้ว่าเพื่อนตาย ก็เสียดายและมีความอาลัยรักอย่างมนุษย์ปุถุชนทั้งหลาย เพื่อนจากไปอย่างไม่มีวันกลับ ผมได้ช่วยงานเท่าที่ผมจะช่วยได้ การสวดศพจนที่สุดบรรจุศพ เพื่อคอยเวลาที่จะทำการฌาปนกิจในวันอันสมควร ต่อมาเมื่อใกล้ถึงกำหนดวันที่จะทำการฌาปนกิจศพ ก็จัดแจงไปเอาซากสังขารที่ใส่ไว้ในโลงบรรจุไว้ในกุฏิศพซึ่งโบกซีเมนต์ไว้แล้ว ก็ต้องใช้สัปเหร่อและผู้ช่วย กระเทาะปูนซีเมนต์ที่ปิดช่องกุฏิออก แล้วก็ช่วยกันลากและโยงโลงศพขึ้นมา ภรรยาของผู้ตายเกิดอยากดูหน้าศพของสามีครั้งสุดท้าย ก่อนที่จะถูกเผาไหม้ ละลายไปในกองไฟ พวกสัปเหร่อและผู้ช่วยได้จัดการตามประสงค์ของเจ้าภาพ ผู้เป็นภรรยาของผู้ตายช่วยกันงัดฝาหีบศพ เมื่อฝาถูกเปิดออกแล้วทำให้ทุกคนเห็นแล้วตื่นเต้นตกตะลึง ผู้หญิงก็ร้องหวีด ผมเองเห็นแล้วก็งงเหมือนกัน นึกในใจว่า นี่มันเป็นไปได้หรือ แทนที่จะเห็นศพแห้งตามสภาพของเวลา เหมือนเสื้อผ้าที่สวมใส่ กลับเป็นแมลงสาบนับหมื่นนับแสน ตายซ้อนกันยั้วเยี้ยอยู่ในโรงศพ จนมองไม่เห็นร่างของซากศพ เมื่อเปิดฝาโลงออกให้ได้รับแสงสว่างภายนอก พวกแมลงสาบ มันวิ่งกันชุลมุน บางตัวก็บินออกจากโกลง พวกผู้หญิงตกใจกลัวร้องโวยวายเอะอะ ทั้งขยะแขยงสะอิดสะเอียน กลัวพวกแมลงสาบในโลงจะบินมาเกาะหน้าเกาะตา คอยหลับตาเอาผ้าปัดอย่างโกลาหล บางคนที่สะอาดก็กลัวจะติดเชื้อโรค พากันหลบหนีออกให้ห่าง เมื่อพวกแมลงสาบหนีแยกออกไปแล้ว สิ่งที่เห็นในโลงคือซากศพเหลือเพียงกระดูกเรือนร่างขาวโพลน ไม่มีเสื้อผ้าหรือเนื้อหนังติดอยู่เลย พวกแมลงสาบคงแทะกินหมด ผมมานึกดูก็ประหลาดใจมากว่า ทำไมเจ้าพวกแมลงสาบมันจึงเกิดขึ้น หรือไปอยู่ภายในหีบศพได้ เพราะนอกจากจะตอกตะปูปิดแน่นแล้ว อากาศก็เข้าไม่ได้ ยังยาด้วยชัน ไม่ให้มีกลิ่นรอดออกมาได้ ผมก็นึกไม่ออก นี่ก็เห็นจะเป็นกรรมตามสนองหรือความอัศจรรย์ของกรรม ข้าพเจ้าได้ฟังแล้วก็คิดว่า กรรมเป็นสิ่งลี้ลับซึ่งหาเหตุผลไม่ได้ ย่อมจะเกิดขึ้นจากการสร้างบุญหรือบาปเป็นต้นเหตุ และประกอบด้วยอำนาจของจิตคิดผูกพยาบาทอาฆาตจองเวร เป็นสื่อทำให้เกิดผลกรรม ท่านผู้ตายเป็นผู้มีพลังจิตเกลียดแค้นชิงชัง พยาบาทสูงต่อพวกแมลงสาบ จึงได้เกิดผลกรรม โต้ตอบตามสนองดังที่ได้เป็นไปแล้ว เรื่องนี้ทำให้ข้าพเจ้าเกิดคิดถึงเรื่องนายแพทย์ผู้หนึ่ง แม้จะเป็นเรื่องนานแล้วก็ดี แต่ก็คิดว่ายังไม่เก่าเกินไปที่จะนำมากล่าวไว้ในที่นี้ เพื่อจะได้มีโอกาสพิจารณาเปรียบเทียบเรื่องกรรม นานมาแล้ว ได้มีท่านผู้หนึ่งมาจากต่างจังหวัด ต้องการพบข้าพเจ้า เมื่อเราได้มีโอกาสสนทนากันแล้ว ท่านผู้นั้นก็ได้เล่าให้ฟังว่า จังหวัดที่ท่านอยู่นั้นมีนายแพทย์ผู้หนึ่ง มีความชำนาญรักษาโรค ชาวบ้านทั่วไปแถบนั้นยกย่องว่าเป็นหมอเทวดา แม้ไข้หนักหมออื่นไม่รับแล้ว หากมาหาหมอนี้ ถ้าได้รับปากว่าหาย ก็คือหาย ถ้ารับปากว่าหายก็ไม่มีอะไรน่าวิตก เจ้าของไข้ก็เป็นอันนอนใจเชื่อถือได้ คนไข้ไม่ตายแน่ ฉะนั้นคนไข้และชาวบ้านจึงเชื่อถือมาก หมอคนนี้มีเสียอย่างหนึ่งคือ ค่ารักษาแพงมาก บางคนหายแล้วก็แทบจะหมดเนื้อหมดตัว ฉะนั้นชาวบ้านไม่ชอบที่เป็นหมอขูดเลือด ไม่ว่าคนมีคนจนหรือพระภิกษุ ไม่ยอมเห็นแก่ใครเป็นอันขาด ขาดความเมตตาเห็นอกเห็นใจ เหตุนี้แม้ความเก่งความสามารถของหมอจะมีผู้ยกย่องสรรเสริญว่า เหมือนหมอเทวดาก็ดี แต่ก็มีไม่น้อยที่สาปแช่งว่า ขูดเลือด ขูดเนื้อ แม้พวกคนยากจนไม่มีเงินก็ไม่รักษาให้ คนเจ็บกลัวตายก็ต้องวิ่งกู้หนี้ยืมสิน หรือผู้มีเพียงที่ดินที่นา หรือผู้มีเพียงที่ดินที่นา หรืออะไรก็ต้องไปจำนองจำนำมาให้เป็นค่าหมอรักษา แทบจะหมดตัว ต่อมามีภิกษุสูงด้วยสมณศักดิ์อาวุโสเป็นที่เคารพของชาวบ้านชาวเมืองทั่วไป ท่านได้เกิดป่วยขึ้นมามีอาการมาก มีคนแนะนำให้ท่านไปหาหมอผู้นี้ ท่านก็บอกว่าอาตมาไม่มีเงินจะไปให้ค่าหมอ เพราะเขาเป็นหมอเงินหมอทอง ไม่เห็นแก่หน้าใครเลย พวกลูกศิษย์ก็บอกว่า ท่านเป็นพระภิกษุที่ชาวบ้านชาวเมืองนับถือมาก บางทีหมอจะลดหย่อนผ่อนให้ก็ได้ ที่สุดท่านก็อุตส่าห์ตะเกียกตะกายพาสังขารไปหาหมอ คิดว่าถ้าเชิญหมอมารักษาที่วัด ทำให้ค่ารักษาก็จะสูงขึ้นอีกมาก เมื่อได้ไปพบหมอบอกกับหมอไปตามความเป็นจริงว่า อาตมามีเงินไม่มากนัก จะออกปากชาวบ้านก็เกรงใจ อยากทราบว่าอาตมาจะต้องเสียเงินค่ารักษาเท่าไร อาตมาจะได้เตรียมไว้ให้ ถ้าขาดไม่มากก็จะขอร้องญาติโยมช่วยออกให้ หมอพูดให้กำลังใจว่า สำหรับท่านไม่เป็นไรหรอกครับ ยังไม่ต้องคิดก่อนก็ได้ ผมจะไม่คิดมาก รักษาให้หายดีเสียก่อนค่อยพูดกัน พระรูปนั้นท่านก็คิดว่า ครั้นจะรบเร้าให้บอกราคาก็เกรงใจ ในเมื่อหมอได้บอกว่าจะไม่คิดมาก คิดแพง ก็ตอบตกลงให้รักษา ต่อมาท่านก็หายเป็นปกติ ท่านก็เตือนหมอให้เก็บค่ารักษา แล้วไม่ช้าหมอก็ได้ทำบิลให้คนนำมาส่งให้ท่าน เมื่อท่านได้เห็นตัวเลขจำนวนที่ต้องจ่ายในบิลแล้ว ก็ตกตะลึงงง ลมแทบจับ เพราะจำนวนตัวเลข4ตัว แต่ตัวหน้าเป็นเลขแก่ ท่านบอกว่าเห็นบิลเท่านั้นเหงื่อท่วมตัว เพราะไม่รู้ว่าจะหาเงินที่ไหนมาให้หมอมากมายได้ นึกไม่ออก การที่จะขอลดกับหมอนั้นไม่เกิดประโยชน์อะไร เพราะหมอพูดคำเดียว เมื่อหมดทางท่านก็หาของในกุฏิ มีอะไรพอจะแลกเปลี่ยนเป็นเงินก็จัดการ เก็บเล็กเก็บน้อย เพื่อสะสมไว้ใช้หนี้หมอ ที่ขาดอีกมากก็ จำเป็นจะต้องอาศัยญาติโยม เพื่อช่วยสงเคราะห์ให้ท่านได้ใช้หนี้ พวกลูกศิษย์และผู้ที่เคารพเมื่อรู้เรื่องนี้ ก็ได้พยายามไปพูดกับหมอขอความเห็นใจ แต่ทุกคนก็ผิดหวัง เพราะหมอไม่ยอมลดลาวาศอก ชาวบ้านต่างก็ได้แต่สาปแช่งหมอหน้าเลือด ไม่ยกเว้นแม้แต่พระสงฆ์ และพวกชาวบ้านทั่วไปก็ได้ช่วยกันบริจาคคนละมากบ้าง น้อยบ้าง แต่ก็ไม่วายพากันสาปแช่งว่า เมื่อไหร่ไฟนรกจะเผาผลาญหมอหน้าเลือดคนนี้นะ คิดค่ารักษาคนยากคนจนก็หนักอยู่แล้ว แต่นี่มาทำกับพระกับเจ้า ซึ่งเป็นที่เคารพบูชาของชาวบ้านชาวเมืองทั่วไป เมื่อชาวบ้านชาววัดรู้ถึงไหนก็สาปแช่งถึงนั่น ว่าเป็นคนไม่มีศาสนา เห็นเงินเป็นใหญ่ ไม่รู้จักศีลธรรมบุญบาป ที่สุดก็ช่วยกันออกเงินตามมีตามเกิด จนถวายท่านได้ตามจำนวนนั้น มอบจ่ายค่ารักษาหมอไป ตามปกติหมอเป็นคนละเอียดถี่ถ้วน มีสติ ไม่ประมาทระวังตัวอยู่เสมอ และเป็นคนมัธยัสถ์ เห็นจะเป็นเพราะถึงเวลาของกรรมทำให้หมอเห็นผิดเป็นชอบขาดสติ เกิดความประมาทก็คือ วันหนึ่ง หมอเห็นปี๊บใส่แอลกอฮอล์ซึมรั่ว จึงเอาแอลกอฮอล์ในปี๊บมาถ่ายลงลัง เวลานั้นไม่มีไฟฟ้าใช้ จึงต้องใช้แสงสว่างจากเทียนไขส่องอยู่ใกล้ๆ วันหนึ่งหมอเห็นปี๊บใส่แอลกอฮอล์ซึมรั่ว จึงเอาแอลกอฮอล์ในปี๊บมาถ่ายลงถัง เวลานั้นไม่มีไฟฟ้าใช้ จึงต้องใช้แสงสว่างจากเทียนไขส่องอยู่ไกลๆ จากที่สูงห่างๆ เมื่อแอลกอฮอล์ถ่ายจากปี๊บลงสู่ถัง อาจจะเป็นเพราะผลกรรมถึงคราวที่จะตามสนอง ทำให้เทียนตั้งไว้บนหิ้งสูงหยดก้นเทียนติดไม่แน่น เกิดตกลงมาจากหิ้ง พอดีแอลกอฮอล์ก็อยู่ใกล้ไฟ เทียนไขก็ไม่ดับ เกิดเป็นเปลวไฟ แลบลุกพรึบขึ้นทันใดนั้น เปลวไฟก็ลุกลามรวดเร็ว ไวเกินกว่าที่หมอจะทันป้องกัน หรือหลบหนีได้ ไฟลุกลามเข้าไปในปี๊บ ความอัด และความกดดันของแก๊สแอลกอฮอล์ทำให้เกิดระเบิดขึ้น แอลกอฮอล์ก็กระจายไปท่วมตัวหมอ และไฟก็ติดขึ้นทันที เสียงระเบิดทำให้ผู้คนญาติพี่น้องตกใจ ภรรยาวิ่งมาเห็นไฟกำลังลุกท่วมตัวหมอกำลังทุรนทุราย ไม่สามารถจะช่วยตัวเองได้ ภรรยามาเห็นก็ตกใจแทบสิ้นสติ ไม่ช้าชาวบ้านใกล้เรือนเคียงก็วิ่งมาช่วยกันดับ และหมอก็ล้มพับกลิ้งลงไปนอนบนพื้นห้องแถวนั้น ร้องครวญครางด้วยพิษไฟปวดแสบปวดร้อน ญาติเห็นอาการไม่ดีหนักมาก เพราะเนื้อรอบนอกสุก หมอต้องทนทุกข์ทรมานมาก จึงได้รีบจัดส่งไปรักษาที่โรงพยาบาลในกรุงเทพ ความทุรนทุรายด้วยพิษร้อนของไฟเผาผลาญร่างกายนั้น เป็นเรื่องที่เจ็บปวด เจ็บแสบเหลือที่จะทรมานต่อไปได้ หมอจึงถึงแก่กรรมลงที่โรงพยาบาลกรุงเทพ ชาวบ้านชาวเมืองที่เคยด่าเคยแช่งมาก่อน แต่พอรู้ว่าหมอถูกเผาทั้งเป็น และได้ถึงแก่กรรมลงเสียแล้ว ต่างก็พากันเสียใจเศร้าสลดเสียดาย ที่ต้องเสียหมอที่เก่งในทางรักษาคนไข้ ที่ยกย่องเป็นเทวดา ที่ได้เคยรักษาคนจวนตายให้รอดชีวิตมาได้ไม่น้อย ความโกรธแค้นของทุกคนหายไปสิ้น มีความรักอาลัย เสียดายที่หมอดีๆในทางรักษาต้องตายจากไป แม้จะเป็นผู้ที่ขูดเลือดขูดเนื้อบ้าง คนก็อยากให้หมอมีชีวิตอยู่เพื่อความอุ่นใจ ซึ่งยังดีกว่าไม่มีหมออยู่เลย ทุกคนเมื่อรู้ข่าวก็ไม่เว้นที่จะสงสารและอาลัย แต่สิ่งเหล่านั้นได้ผ่านพ้นไปเป็นอดีตแล้ว ไม่กลับมาเป็นปัจจุบันอีก เหลือไว้แต่ความหลัง ที่ในจังหวัดนี้เคยมีหมอเทวดา ที่สามารถรักษาคนที่จวนจะตายให้ฟื้นขึ้นมาได้ บัดนี้ได้ผ่านไปแล้ว และไม่ช้าก็จะค่อยๆลืม ไม่ว่าจะเป็นความดีหรือความชั่ว คงเหลือไว้แต่กรรม ซึ่งเป็นสิ่งลี้ลับ ไม่สามารถจะมองเห็นได้ คอยติดตามสนองแก่ผู้สร้างกรรมดี หรือกรรมชั่วต่อไป หมายเหตุ ผู้เล่าเรื่องแมลงสาบ คือคุณเซงจือ ลือประสงค์